วันนี้พี่มงคลพ่วงเภตรานะคะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ ฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยนะคะ สวัสดีค่ะพี่มงคลค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทั้งสองท่านแล้วก็ผู้ฟังนะครับ
วันนี้จะมาเจาะ
อืม
<laughs> วันนี้จะมาเจาะเรื่องอะไรคะพี่มงคล BRR ใช่ไหมคะ
เนี่ยเรียกว่าเจาะดีกว่า เรียกว่าเล่าสู่กันฟังนะเล่าสู่กันฟัง
อืม
ก็ จริงๆเรื่อง BRR เองนั้นเนี่ย เราได้ตามมาระยะหนึ่งน่าจะเป็นปีแล้วนะ กับเรื่องของธุรกิจด้านแพคเกจจิ้งของเขา
ค่ะ
แพคเกจจิ้งดูแล้วมันดูกว้างนะ
อืม
จริงๆก็คือจานชามนั่นแหละ นะครับ ที่ใช้ในในการกินข้าวกันแหละ
อืม
เอ่อด้วยด้วยด้วยปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมสภาวะโลกร้อนอะไรเนี่ยทำให้การใช้จานชามเนี่ยเมื่อก่อนเราใช้จานกระดาษใช่ไหม
ค่ะ
เขาก็จะเป็นชามพวกเมื่อก่อนจะทำมาจากมันแป้งมันสำปะหลัง แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยเขามีพัฒนาการมีต่างๆนานาก็ชานอ้อยเนี่ยก็เป็น
อืม
เป็นเป็นเป็นสินค้าทดแทนตัวหนึ่งแล้วก็ดูเหมือนจะจะดีด้วยเห็นบอกว่า market market ของมันเป็นแสนแสนล้านบาทเลยนะต่อปีเนี่ย
อืม
โอ้ครับ
หลายเราพวกเราไม่ค่อยได้คุ้นเคยกันเดี๋ยวผมให้ดูหน้าจอนิดนึง
ค่ะ
อ้าวเชิญเลยฮะ
นะ น่าจะแสนน่าจะ
อืม
คือพวกเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกันกับเรื่องของตัว ตัวอะไรของเขาเนี่ยของจานชามพวกนี้เพราะว่าเราเรารู้สึกว่าเราใช้เนี่ยเราแค่เราใช้แบบ จานชามธรรมดามันก็โอเคแล้วอะแต่ในแง่ของของคนที่ที่เขาอะไรอะเขาใช้แบบ
ค่ะ
รักโลกอะนะฮะรักโลกอะเนี่ยก็ก็จะใช้จานพวกนี้นะครับซึ่งในอเมริกากับยุโรปเนี่ยค่อนข้างจะฮิตมากนะครับแล้วก็ถ้าดูแล้วเนี่ย
อืม
ในแง่ตัวของเขาเองเนี่ยถามว่ามันของเขาเนี่ยทำไมเขาถึงมาแบบนี้ได้ต้องบอกก่อนว่า ตัว BRR เองเป็นเป็นโรงงานผลิตน้ำตาลนะครับก็น้ำตาลก็ไม่ได้ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากปกติน้ำตาลปีนึงในตลาดประเทศไทยน่าจะประมาณสัก แปดสิบเก้าสิบ ล้านตันต่อปีมั้ง
ค่ะ
ของเขาก็มาสักสองล้านกว่าๆนะครับก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าของเขาเองอ่ะถ้าเกิดดูในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของผลประกอบการของตัวตัว BRR เองเนี่ยให้ดูนิดนึงก็มีการมีกำไรอยู่นะฮะมีขาดทุนบ้างในช่วงบางช่วงซึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของของโรงงานน้ำตาลนะครับก็ แต่ว่ามาความสามารถในการทำอะไรของเขาธุรกิจโดยรวมๆเนี่ย มาค่อนข้างดีตลอดอัพขึ้นมาได้ดีตลอดผมว่าด้วยด้วยประสบการณ์ของของโรงงานที่ค่อนข้างจะยาวนานนะทำให้ตัวธุรกิจของเขาเนี่ยน้ำตาลอยู่ตัวแล้วก็ แล้วก็มีการขยายในธุรกิจที่เพิ่มขึ้น ธุรกิจที่เป็นแพคเกจจิ้งตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เขาสร้างโรงงานเพิ่มขึ้นมานะครับวันนี้
อืม
มันเริ่มดีขึ้นแล้วมันเริ่มดีขึ้นแล้วมันก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผู้ลงทุนรายอื่นที่สนใจนั้นก็เพ่งเล็งนะครับสายตามาจดจ้องที่ตัวธุรกิจนี้นะครับซึ่งเขามองว่ามันมันจะเป็นธุรกิจที่ดีในอนาคต
ค่ะ
แล้วก็ทางทาง
อืม
BRR เองก็เคลมว่าด้วยเรื่องของตัวกระบวนการผลิตของเขาเนี่ย
ค่ะ
มีต้นทุนที่ต่ำมากด้วย
อืม
นะครับก็ก็หลายสิบเปอร์เซ็นต์ทีเดียวจากจากคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า ตัวนี้นะเป็นจุดที่ที่แข็งแรงของเขาในอนาคตนะครับ เสริมจากเรื่องของน้ำตาล อีกอันนึงที่เป็นเป็นธุรกิจสำคัญของเขาก็คือตัว Wood Pellet อันตัวนี้ยังเข้าใจว่ายังไม่ได้ทำรายได้นะ ตัวนี้ Wood Pellet ก็คือ
อืม
อ่าใช้พื้นที่ในลาวนะครับ ก็หลายหมื่นไร่ทีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการผลิตคือตัดไม้แล้วก็มาทำเป็น pellet เนี่ยเพื่อจะทำเป็นวัตถุดิบในการผลิตโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับ ผู้ถือหุ้นก็จะมีญี่ปุ่นด้วยนะครับ แต่หลักๆก็ของ BRR เนี่ยประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอนาคตของตัวตัวของตัว BRR เหมือนกัน นี่คือเราพูดถึงธุรกิจที่อันใหม่ที่จะมาเติมในอนาคตนะครับ
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำตาลเอง ถามว่าน้ำตาลเองดีขนาดไหน ปีนี้ต้องยอมแล้วว่าเป็นปีทองของตัวน้ำตาลเลยนะ ก่อนอื่นทำไมน้ำตาลมันถึงดี ด้วยสภาวะลานินญาที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ย มันทำให้สภาพตัวอากาศของตัวบราซิล
ค่ะ
หรือว่าประเทศตะวันออกอ่าในในอเมริกากลางซึ่งเป็นคนผลิตน้ำตาลรายใหญ่เนี่ยมีปัญหาผลิตได้ไม่เยอะ
อืม
supply ขาด เพราะเนี่ยราคาน้ำตาลในตลาดโลกมันจะสูงขึ้นนะครับ ก็อันนี้ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลเก่าอ่านี่เป็นสไลด์ของไตรมาสที่สี่ปีที่แล้วนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ present มาแต่ว่าผมเอามาให้ดูนิดนึงว่าปัจจุบันเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยตัวน้ำตาลเองอยู่ที่ประมาณ สิบแปด เซนต์ต่อปอนด์
อืม
ถือว่าสูงมากนะครับ เราเคยคุ้นคุ้นชินกับน้ำตาลน้ำตาลที่ประมาณ สิบสอง ยู เอส เซนต์ต่อปอนด์ วันนี้มันคือ
ค่ะ
สิบแปด สูงมาก
อืม
เงินบาทอ่อน ช่วยได้เยอะครับ ช่วยได้เยอะ เราเห็นกำไรของเขาเนี่ยไตรมาสนี้อาจจะยังไม่ไม่ปรากฏ แต่ว่าไตรมาสที่สี่เป็นต้นไปเนี่ยจะเป็นอัตราแลกเปลี่ยนใหม่นะนะครับ แล้วก็ปริมาณการผลิตของเขาก็สูงขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวใน part โรงงานน้ำตาลของตัว BRR เองเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดี ตัวรายได้ดูนิดนึง เห็นไหมถ้าเกิดเราดูตรงนี้รายได้นะครับของตัวเขาเนี่ยสองไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยรายได้ถึงประมาณ สองพัน กว่าล้านเลย
ค่ะ
จริงอยู่มันมาจากส่วน packaging อะไรด้วยนะครับ แล้วก็กำไรของเขาเนี่ยเห็นไหมครับไตรมาสที่หนึ่งอ่ะสี่ร้อยล้าน ไตรมาสที่สองเนี่ยสองร้อยกว่าล้าน เมื่อเทียบกับอดีตย้อนหลังไปเนี่ย
อืม
สองไตรมาสที่ผ่านมาดีมากๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ถ้าดูจากผลประกอบการดูจาก outlook ของธุรกิจใหม่ธุรกิจเดิมที่ที่ที่ปรากฏอยู่ ผมมองว่าตัว BRR เองเนี่ยถือว่าเป็นเล็กแบบประเภทจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ก็ในมุมของเราเองเนี่ยผมไม่ได้อยากจะเอามาเชียร์ในวันนี้ต่อ อยากให้ให้แค่บอกให้เห็นว่าความดีหรือว่าอนาคตของ BRR เองเนี่ยมันมีอะไรรออยู่
อืม
อะไรเป็นจุดเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ JMART เองเนี่ยให้ความสนใจ นะครับ นอกเหนือจากอันเมื่อกี้นะที่พูดไป
ค่ะ
ด้วยเรื่องของตัวก็เรียกเป็น community ของเขาดีกว่า ที่มีประมาณ สองหมื่น ครอบครัว อันนี้เป็นเป็นฐานใหญ่นะครับ ที่จะใครก็ตามที่มาร่วมทุนหรือมามามาอยู่ใน community เขาเนี่ยจะได้ประโยชน์ตรงนั้นด้วยซึ่ง JMART เองก็บอกแล้วว่าเงินลงทุน ก็เรียกว่าเงินกู้ซึ่งมีหมุนอยู่ในระบบ นะครับที่เขาจะต้อง BRR ต้องหามาเพื่อช่วยเพื่อสนับสนุนเกษตรกรในกลุ่มใน
อืม
community ของเขาเนี่ยประมาณ สองพัน ล้านบาทต่อเดือนต่อปีเนี่ย
อืม
ก็ JMart ก็จะเข้ามาดูตรงนั้นด้วยในบางส่วนนะครับบวกกับซิงเกอร์ด้วยที่จะมาขายสินค้าในในตรงนั้น ผมว่ามันอาจจะกลายเป็นต้นแบบนะที่ว่า JMart เองเนี่ยเข้ามาจับมือกับกับตัวธุรกิจที่มีคนที่อยู่ในในใน community นั้นหรือในเมืองนั้นน่ะที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีมีมีอะไรมีกำลังซื้อนะครับแล้วก็มีศักยภาพเนี่ยผมว่าตรงนั้นก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่ที่ทำให้ BRR เนี่ยถูก ถูกถูกเอามาเปิดเผยกันว่าของดีจริงๆอ่ะมันมีอยู่ในตัวเองนะครับก็
อืม
อืม
ผมก็เลยมองว่าตัว BRR เองเนี่ยราคาหุ้นเองน่าสนใจเราก็เลยหยิบหยิบมาเชียร์กันจริงๆเชียร์ตั้งแต่เมื่อวานซืนแล้วล่ะนะครับแล้วก็เมื่อวานเราเพิ่งออกมาเป็นเรื่องเป็นราวนิดนึงนะครับ
ครับครับ
อยากจะเล่าให้ฟังประมาณนี้นะว่า BRR เองเป็นโรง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 งานน้ำตาลซึ่งผมว่าในอนาคตเขาก็คงมีธุรกิจอื่นเข้ามาเสริมคนเวลาเราพูดถึงโรงงานน้ำตาลเนี่ยควรจะจะยี้เราไม่ชอบแต่ว่าลองหันมาดู
อืม
BRR ครับผมว่าอนาคตกับเรื่องของ vision ของผู้บริหารเขาเนี่ยค่อนข้างดี
อืม
น่าจะไปได้ไกลครับตัวนี้ครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวขอเจาะอันอันอันหนึ่งที่พี่มงคลพูดมาตั้งแต่ต้นรายการนั่นก็คือตัวของธุรกิจจานชามใช่ไหม
อืม
ครับ
ว่ามันมันมันแข่งขันได้ขนาดไหนมันมีนวัตกรรมมันมีอะไรยังไงเหรอครับพี่เผอิญคุยกับผู้บริหารเขาพูดในแนวแนวนี้เหมือนกัน
คือคือการแข่งขันเรื่องเรื่องชามเรื่องเรื่องอันเนี้ยต้องคือคนที่จะผลิตจานชามไอไอแบบนี้ได้เนี่ยมันต้องมีไร่อ้อยอยู่ในมือถูกไหม
อ่า
คุณต้องมีไร่อ้อยอยู่ในมือคุณต้องมีวัตถุดิบก็มันมันก็จะมีประเทศอยู่ไม่ประเทศ
หรือไม่ก็เยื่อกระดาษพวกยูคาลิปตัสอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
จีน อ่ายูคาลิปก็ได้ฮะแป้งก็ได้แล้วก็แต่ว่าทำไมของเขาเนี่ยจะอยู่ในระดับที่ไฮกว่าเพราะว่าผมว่า
ครับครับ
ด้วยเท่าที่ได้ยินเท่าที่ได้คุยมาอย่างหนึ่งก็คือเยื่อ กระบวนการในการผลิตเยื่อของอ่าอ้อยมันคือมีเยื่อถูกไหมมีเยื่อตรงนั้นน่ะมันทำให้ชามมันมีความผมอยากไม่อยากเรียกว่าเป็น strength หรือว่าเป็นเป็นอะไรนะผมว่ามันก็เขาเรียกเป็น เออ
มี texture มีลวดลายมี
เป็นอะไรทำให้มันดู มันดูแข็งแรงขึ้น
ไฮเอ็นอ๋อ
มันดูใช้ได้ได้ได้ดูรู้สึกว่ามันมันไม่ได้อ่อนปวกเปียก
ครับ
นะครับมันทำให้ดีขึ้นแล้วมันเป็นระดับที่ค่อนข้างพรีเมียมตลาดตอนนี้จีนเนี่ยเป็นคนครองตลาดอยู่เข้าใจว่าจะเป็นอย่างนั้นนะที่คุยแต่ว่าในอนาคตเนี่ยผมว่าถ้าเกิดคนใช้เยอะๆญี่ปุ่นไอ้ตัวอเมริกากับจีนมาอเมริกากับยุโรปใช้เยอะๆมากๆแล้วก็
อืม
ตัวกระดาษตัวเนี้ยชามแบบนี้เนี่ยเข้าไปสู่ตลาดมากขึ้นเนี่ยแล้วแล้วมันพิสูจน์ให้เห็นว่ามันมีความพรีเมียมอยู่ราคาก็ไม่ได้ขึ้นไปไปตามอะไรพวกนั้นเนี่ยผมว่ามันจะทำให้ตลาดมันดูของเขามันดูใหญ่ขึ้นครับนี่คือความแตกต่าง นะครับตลาดตอนนี้เราไม่ค่อยเราไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่หรอกแต่ว่าในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่าตลาดอันนี้จะรู้จักกันมากปัจจุบันเห็นไหมครับว่า Market Cap ของมันเองอย่างของไทยของในประเทศเองเนี่ยใช้กระดาษเนี่ยอยู่แค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองวันนี้เราไม่ค่อยสนใจแต่ว่าข้างนอกก็สนใจกันเยอะนะครับ
อืมครับ
อืม
ผมว่าด้วยด้วยด้วยถามว่าเมื่อกี้คุณแสบถามว่ามันมันยังไงผมว่ามันมันอยู่ที่ผมว่าดูอยู่ในแพ็กเกจที่ผมเคยเห็นของเขามานะมันเป็นตัวที่แบบดูเหมือนคล้ายๆของของเป็นพลาสติกอะ ผมว่าเป็นอย่างนั้นผมรู้สึกเป็นอย่างนั้นนะ
อืม อ๋อ
อืม
มันดูแบบใช้ได้ดีใช้ได้ดีนะครับ
ครับครับนะฮะแล้ว
ลักษณะ อาจจะใช้ได้มากกว่าหนึ่งครั้งด้วยนะครับ
อ่าแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้นี่คือเขาบอกมาว่าล้านล้านชิ้นเนี่ยนะฮะ
ถ้าใช้กันจริงๆอืม
ต่อวันนี่คือขายหมด
อืม
ใช่
คือกำลังการผลิตผลิตมาเท่าไหร่ขายหมดนะขณะนี้กำลังจะเปิดเปิดลายเพิ่มเติมอีกถูกไหมฮะพี่มงคลฮะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับเพราะจีนเนี่ยก็ทำได้แค่ตัวระดับล่างๆตัวถูกๆแต่ว่าของเขาอะมันทำได้เลเวลเป็นพรีเมียมขึ้นมา
แล้วมันจะช่วยเขาได้แค่ไหน
ซึ่งบอกแล้วไงว่าคนที่จะทำแบบนี้ได้เนี่ยมันต้องเป็นเป็นคนที่มีมีมีการผลิตน้ำตาลอยู่
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดจุดอันหนึ่งนะ
อืม
หลายๆรายก็มีการประกเปิดตัวในเมืองไทยผมเห็นมีการพูดชื่อกันมาเหมือนกันว่ามีคนจากอยากจะอยากจะเข้ามาเล่นตลาดนี้เหมือนกัน
อืม
ครับ
แต่ของเขาเองเนี่ยทางทางผู้บริหารเองพูดถึงว่าเขาผลิตเครื่องจักรได้ด้วย
อืมนะฮะ
เขามีมีมีเครื่องจักรแล้วมีมีเขาเรียกเป็นนวัตกรรมอาจใช้คำว่านวัตกรรมไปเลยก็แล้วกันในการทำให้มันดูดี
อืม
ทำให้มันดูต้นทุนผมว่าดูดีไม่ได้พอผมว่าต้นทุนต้องต่ำลงด้วยผมว่าของเขามี
อืม
นะครับแล้วก็หลายๆรายก็สนใจที่จะดูงานที่จะสนใจเขาซึ่งผมว่าอาจในอนาคตเนี่ยเห็นผู้บริหารบอกว่าเราเขาอาจจะถึงขั้นที่ขายอุปกรณ์ให้เลยขายเครื่องจักรให้ด้วยซ้ำไป
โอ
อ่า
นะครับที่ดูความความเก่งของเขาถึงขั้นผลิตอุปกรณ์ขายให้คนอื่นได้ด้วยนั่นคือนั่นคือเป็นนวัตกรรมจริงๆครับของตัว
้ อืม อืม
BRR ครับ
ครับที่เจาะลึกเรื่องนี้ไม่ใช่อะไรหรอกน้องบีพี่เคยมีโอกาสได้คุยกับในฝั่งของคุณอดิศักดิ์เจมา
ค่ะ อืม ค่ะอืม
แล้วเขาก็มองภาพทุกคนพูดเรื่อง เรื่องโรงงาน
อืม
กระดาษเนี้ยเป็นหลักนะครับก็จะเห็น
อืม
ครับ
ภาพได้นะฮะคือต้นทุนของเขาแข่งขันได้เขาบอกสี่สองหมื่นต่อตันมั้ง
ค่ะ เขามีเขามีส่งออกไหมคะพี่แสบ
เนาะ คนอื่นนี่ประมาณสักสี่หมื่นกว่าส่งออกส่งออกทั้งนั้น
อืม
ส่งออกทางไหนคะ
นะครับอ่ะนี่ก็คือภาพของ
ครับ
BRR ยังไปได้นะพี่มงคล
ค่ะ
ครับก็ผมมองยังโอเคอยู่เลยนะนี่คือที่คุยคุยกันนี้ยังไม่ได้พูดถึง
อืม
synergy ที่เกิดจากการที่ JMart เข้ามาอยู่ในระบบ
มีราคาเป้าหมายไหมคะพี่มงคล
อะไรนะ
มีราคาเป้าหมาย
ตอนนี้เนี่ยเรามองในในมุมกลยุทธ์อยู่นะเรามองไว้ประมาณสักสิบบาทห้าสิบอยู่ตอนนี้
อืม
ครับครับ
นะครับก็ก็เดี๋ยวขอเวลานิดนึงเราอาจจะ เข้าไปสัมผัสอะไรมากขึ้นต้องลงใน detail มากขึ้นนะครับวันนี้เราเลยมองในมุมของ
ค่ะ
ของ outlook
ใส่กลยุทธ์ไปก่อน
ของธุรกิจไว้ก่อนนะครับเรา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 กลับมาเชียร์ก่อนส่วน
อืม
target เดี๋ยวเราค่อยทำตามมาครับ
นี่ยังไม่รวมกับเรื่องของเชื้อเพลิงชีวมวลนะที่อยู่ที่ลาวเนี่ยญี่ปุ่นเขาสนใจเรื่องคาร์บอนเครดิตมากนะตามที่หน้าหนังสือพิมพ์เรา
อืม
เออใช่
เขียนนั่นแหละ
ใช่
นะครับ
อ่า
เอออันนี้คาร์บอนเครดิตเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เดี๋ยวจะมีนะเพราะของเขาเองเนี่ยมันจะได้จากจากเรื่องอันนี้ด้วยนะ
อืม ค่ะ
ตัว
อ่า
ตัวอะไรของเขาเนี่ยที่เขาทำเนี่ยเยอะมากนะผมว่า
เออ
ก็อาจ
นะ
เป็นเป็น
จะมี
hidden asset ตัวหนึ่งของเขาเลยนะครับตัวนี้
อืม
เกษตรกรสองแสนไร่นะฮะมีที่ลาวอีกหกหมื่นไร่
อืม
โอ้
หมื่น
อืมเอาว่าไปนะครับ
สบาย
ใช่ครับ
ค่ะ
เอาละไปไปอันนี้โอเคเห็นภาพของ BRR นะครับก็จับตา
ค่ะ
ครับ
ดูไว้หน่อยหนึ่งแล้วกันให้พี่มงคลเข้ามาเจาะตัวนี้ให้ฟังนะฮะ
ครับ
อืมค่ะ
ครับ
ทีนี้ไปในเชิงของตลาดหุ้นกันนิดนึงพี่มงคล วางกลยุทธ์หน่อย
อ่า
วางกลยุทธ์หน่อย ตอนนี้นี่
เอ่อด้วยภาพนี้ภาพเดียวนะก็คือว่าไอ้ดอกเบี้ยที่คนเคยคิดว่ามันจะแค่ประมาณ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆในจุดในในปีหน้าเนี่ยกลายเป็นสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดหุ้นมันจะมันจะดูแย่ลงในแต่คนที่จะถูกกระทบตรงๆก็คงเป็นคงเป็นพวก พวกบอนด์พวกทองไอ้นี่จะโดนตรงๆเลยเพราะดอกเบี้ยมันขึ้นแต่ว่าในแง่ตลาดหุ้นมันอยู่ที่ใครเจ๋ง
อืม ค่ะ
นะครับใครเจ๋งมากกว่าซึ่งของไทยเองพิสูจน์แล้วกำไรของเราดีนะครับค่าเงินบาทวันนี้ถึงจะอ่อนปกเปียกไปแถวๆสามสิบเจ็ดแต่ว่ากำไรตลาดเราหนึ่งล้านล้านบาทเนี่ยนะ พี อี สิบแปดเท่าเนี่ยนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยการเมืองก็ไม่มีด้วยนะครับผมว่ามันเป็นอะไรที่เราแข็งแรงกว่าเขานะครับโฟลเนี่ยที่จะมาเนี่ยที่จะออกไปก็ไม่ค่อยเยอะผมให้ดูประเด็นนิดนึงที่เราควรจะต้องรู้นะระวังระวังสองระวังสองประเด็นผมจะแนะนำว่าระวังสองประเด็นเท่านั้นเดี๋ยวผมจะบอกว่ากลยุทธ์ยังไงสองประเด็นเพราะเรามีเวลานิดนึง
อืม
ประเด็นที่หนึ่งคือในแง่ดอกเบี้ยที่ขึ้นเนี่ยหลายคนไปพูดถึงส่งออกแต่ผมอยากให้ระวังนิดนึงกับ ในการทำ valuation ของหุ้นที่ใช้ อัตราคิดลดหรือเรียกว่า ดี ซี เอฟ เนี่ย ระวังครับ ดอกเบี้ยที่ขึ้นมันจะทำให้ มูลค่าหรือราคาที่เหมาะสมของหุ้นเหล่านี้มันตกลงอย่างเช่นโรงไฟฟ้า นะครับยิ่งไม่มีโกลด์จะหนักจะโดนหนักแล้วก็ property fund พวก
อืม
REIT ระวังครับมันเคยเกิดกรณีมาแล้วจาก อี แก อี ที่ปรับ discount rate เพิ่มขึ้นเนี่ยจากดอกเบี้ยในตลาดที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันทำให้
อ่า อืม
fair value ของเขามันตกเพราะฉะนั้นตรงนี้ระวังกันนิดหนึ่งนะครับก็ก็เตือนตรงนี้หนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของฝรั่งนะครับฝรั่งเองนั้นเนี่ยถ้าตอนนี้เรายังมองว่าฝรั่งเองยังไม่ได้ขายหุ้นไทยเท่าไหร่
อืม
นะครับต้องระวังว่าแล้วแล้วแล้วจุดนี้ถ้าเกิดเขาจะขายขายตัวไหนที่เราเห็นนะ track ของอาทิตย์นี้เนี่ยเขาขาย เอส ซี บี ขาย ซี อาร์ ซี ขาย ซี พี โอ เอส สุภาลัยพวกเนี้ย ให้ดูในหน้าจอนี้หรือแคปหน้าจอไปกันแล้วกันว่าเขาขายตัวไหนกันอยู่มันระวังตัวนั้นกันด้วยนะครับก็ก็นี่คือเป็นเป็นมุมมองของเรานะครับส่วนในแง่ของตัวหุ้นในแง่ของกลยุทธ์เองเนี่ยผมมองว่า ตลาดเรายังแข็งแรงระวังฝรั่งอย่างเดียวเลย นะครับระวังฝรั่งอย่างเดียวหุ้นที่เล่นวันนี้เน้น domestic play เป็นหลักจะเห็นว่าในพอร์ตเราเนี่ยถ้าเป็นของเดิมที่มีเมื่อวานนี้คือ BRR ดี โอ ดี ซีเค
ค่ะ
พี เรา ซี เค พี อ่ะจะได้ประโยชน์เรื่องน้ำเยอะฝนตกเยอะ
อืม
น้ำในเขื่อนจะเยอะแล้วก็ เค ที บี นี่เราจะเรากระจุกอยู่ที่ domestic เป็นหลักเลยนะ
ค่ะ
ส่วนตัวที่เราเติมมาวันนี้นะครับอันน่าจะคล้ายคุณเปรมมั้งก็คือ วี จี ไอ
วี จี ไอ
นะครับ วี จี ไอ จริงๆเหตุผลก็คือมาจากธุรกิจมีเดียดีขึ้นแล้วก็หุ้นตัวนี้จริงๆเราต้องยอมรับว่าเราใช้ระบบสแกนหุ้นขึ้นมาแล้วก็มันติดขึ้นมาแล้วก็บวกกับ outlook ดีผมก็เลยมองว่า วี จี ไอ นั้นเนี่ยก็เป็นตัวที่เราเติมเข้ามาในวันนี้นะครับส่วนหุ้นหลายตัวที่อิงอยู่กับต่างประเทศนะบ้านปู เจ เอ็ม ที อาร์ ซี แอล ไว้เนี่ยเราถอดออกไปก่อนเพราะว่า เราเรายังไม่มั่นใจกับตลาดไม่ใช่เขาไม่ดีนะแต่เราแค่ป้องกันความเสี่ยงของของพอร์ตเราเท่านั้นเอง
อืม
วี จี ไอ เรามองไม่แน่ใจ target ตรงกันหรือเปล่านะผมมอง target ไว้ที่ประมาณสัก สี่บาทแปดสิบ สำหรับรอบนี้นะครับ
ค่ะ
ครับผมอ้าว
อ่า
อืม
ชัดเจนนะครับอ่ะจะจะถามอะไรให้คุณผู้ชมเพิ่มเติมหน่อยไหมคุณบี
อ่ะขอสัก
เอาสักหนึ่งสองคำถามไหมคุณบอลบอกให้รอสักสองนาที นะเชิญฮะ
ก็เดี๋ยว
เนี่ยเนี่ยมีคนถามทางฝั่งของเอ่อเอ่อ
คอม Facebook ใช่ไหมคะ
Facebook มา ซี เอช รับตรงไหนดีคะ
C อะไรนะ
ซีเอชฮะ
ซี เอช หุ้น ไอ พี โอ น้องใหม่ของเรา
เจริญอุตสาหกรรม
อ๋อ
อ่าถอยลงมาไงนะไง
หุ้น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 น้องใหม่ผม บางคนบอกว่าดูได้แต่ผมบอกมันมันดูยากนะ
อืม
เออ
มัน
ครับ
ดูยากอะ
ผมไม่กล้าแนะนำอ่ะจริงๆผมผมยอมรับผมไม่กล้าแนะนำกับหุ้นหุ้นใหม่ฮะ
อ่ะเอาเอาเป็นตัว
ต้องขอผ่านนะครับ
เอส ซี ซี แล้วกันค่ะพี่มงคลค่ะ
S
เอส ซี ซี ปูนใหญ่
ปูนใหญ่
ค่ะ
ปรับเป็นเดย์ปูนใหญ่เนี่ยราคาลงมาสามกว่าแล้ว
อืม
นะครับสามกว่าผมว่าเป็นตัวเขาเองนั้นเนี่ยอยู่ในสำหรับผมเองนะผมมองว่าหนึ่งด้วยด้วยธุรกิจของเขามีปันผลได้สม่ำเสมอสองคือราคาเนี่ย ลงมาค่อนข้างลึกน้ำมันเองเริ่มหยุดลงนะผมว่าปูนซีเมนต์ไทยเองนั้นเนี่ย
ค่ะ
คนที่เล่นแล้วสามารถถือได้ระดับหนึ่งเดือนขึ้นไปเนี่ยผมว่าน่าสนใจนะตัวนี้
อืม
นะครับตัวนี้ปูนซีเมนต์ไทยก็แนวจุดรับจริงๆก็ประมาณสักสามร้อยสี่สิบนั่นแหละแถวๆนั้นนะครับ
อืม
จุดกรอบบนเนี่ยก็มองน่าจะมาสักแถวๆสามร้อย
ค่ะ
ห้าสิบถึงสามร้อยหกสิบบาทครับตัวปูนใหญ่ครับ
ค่ะ อืม
ครับผมอ้าวอีกท่านหนึ่งคุณอาชีพหลักคือนักอ่านนะฮะ SUSCO ฮะ
ซัสโก้นี่โอ้โหแบบฟอร์มมาดีจริงๆนะเห็นไม่รู้เป็นไงวันนี้จะรอดไหมอ่ะโอเคไปต่อได้
ค่ะ อืม
นะครับลากเส้นกันตรงๆง่ายๆกะด้วยสายตานะคือกะแต่ไปเป็นเทรนกรอบเนี้ยผมว่าตอนนี้มันคงจะมีกรอบต้านอยู่มาสักสี่บาทสี่สิบแหละแล้วก็กรอบบนอยู่มาสักสี่บาทเจ็ดสิบแถวๆนั้นครับตัวนี้ครับ
ค่ะ
ก็เล่นค่อนข้างแรงคล้ายๆ
ครับ
อืม
ผมไม่แน่ใจว่า โอ อาร์ เล่นด้วยหรือเปล่านะ แต่ ซัสโก้ค่อนข้างแรงน่าจะเป็นน่าจะมีข่าวเฉพาะตัวซึ่งซึ่งผมไม่เห็นนะตัวนี้แต่เห็นมาเล่นแล้วสองเล่นเล่นเล่นมาก่อนหน้าแล้วสองวันแล้วครับ
ครับครับ
อืมค่ะค่ะ
ครับ
อ้าวนะครับเอาละวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่
ครับสวัสดีครับ
มงคลสวัสดีครับ
มงคล ขอบคุณค่ะ พี่มงคลค่ะ